ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับส่งงานนะครับ หน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับ มันจะมีทั้งยิงปลานะครับ ยิงหนูนะครับเนาะผายิงหนูยิงปลานะครับ วันนี้ส่งงาน2กระบอกนะครับ ที่เหลืออีก1กระบอกยัง ว่างนะครับ พร้อมส่งนะครับ มาดูกระบอกแรกกันนะครับ ตัวนี้กระบอกแรกทรงกำคอนะครับ กำคอซีแซนะครับ หลังออกจากงุ้มนิดหน่อยนะครับเนาะนี่นะครับ ส่งงานให้คุณศิลานะครับ จังหวัดหนองคายนะครับเนาะเป็นประดู่ทั้งลำนะครับเนาะนี่ครับ เป็นประดู่ทั้งลำเป็น ฝังทองเหลืองนะครับรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ ชักอยู่ที่70นะครับทิ้งปลาย30นะครับ ปีก roller Super Lean นะครับ roller 50เซนนะครับ สามารถเสริมยางข้างนอกได้นะครับเนาะนี้ ครับเสริมยางข้างนอกนะครับ ครับแรงๆแล้วนะครับสำหรับ ไอ้ roller Super Lean นะครับ50เซนนะครับ ก็ตัดยางให้ลูกค้าอยู่ที่24เซนนะครับตัดยาง ยางจะเป็นยางไอ้ SP การช็อปนะครับ ยาง14มิลรูใน3มิลนะครับใช้งานดีนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเชือกคอมมานโดนะครับแถมให้ลูกค้าไปนะครับเนาะใช้งาน นานๆเลยนะครับเนาะสำหรับ ไอ้เชือกตัวนี้นะครับเนาะ สำหรับยางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะ ครับ <coughs> นี่ลูกค้าสั่งครับ ประดู่ทั้งลำฝังทองเหลืองครับ ลวดลายก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะปิดท้ายอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับตัดลายอะคริลิกนะครับ ขอบไกสแตนเลสนะครับฝังลงไปนะครับ ลาย checker ก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับที่ผมแกะลงไปนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ นะครับ กระโจมมือก็จะตัดลาย1เส้นนะครับเนาะ ดูมิติ ลาย checker นะครับแบบลึกๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะส่งให้คุณศิลานะครับจังหวัด หนองคายนะครับวันนี้นะครับเนาะ ลูกค้า ปลายทางนะครับ นี่เก็บปลายทางนะครับ จะมีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับเนาะ ครับสำหรับกระบอกนี้ลูกค้า สั่งนะครับ สั่งไอ้ เร่งด่วนนะครับเนาะเร่งด่วนก็จะมีราคานะครับราคาเร่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ นะครับ ลายก็สวยๆนะครับสำหรับประดูกระบอกนี้นะครับ มันยังมีติดลายเสือนิดหน่อยนะครับเนาะ จะออกลายเสือนิดหน่อยนะครับนี่นะครับ ดูมิติแกะลาย checker นะครับ ตัวตรงลาย checker ผมจะเพิ่มสีเข้าไปนะครับมันจะดูมีความเข้มขึ้นมานะครับ ตัดกับไอตัวเนื้อไม้จริงๆนะครับเนาะครับ สีมันก็จะแบบเข้มขึ้นมานะครับลาย checker มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับนี่นะครับ จะไม่ดำเกินไปนะครับก็แบบทำสีให้พอดีพอดีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ <coughs> สำหรับกระบอกต่อไปนะครับเป็นผายิงหนูนะครับ ส่งงานให้ช่างจิตนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ลูกค้าท่านนี้ก็สั่งมาเป็นกระบอกที่2แล้วนะครับเนาะนี่นะครับ ผายิงหนูนะครับความยาวรวม1เมตรนะครับ จะเป็นร่อง10มิลนะครับยิงลูกไม้นะครับตัวนี้ยิงลูกไม้ ร่อง10มิลยิงลูกไม้มีแบบระบบ safe เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับสำหรับกลไกนะครับ ตัวนี้เป็นไกครอบไกครึ่งวงกลมนะครับตัวนี้เป็นไกขาสั้นนะครับสำหรับไอ้ถ้าเป็น ร่อง10มิลจะเป็นไกขาสั้นนะครับก็ต้องแบบ ใช้ไกครึ่งวงกลมนะครับเนาะครับ นี่นะครับก็แถมยางให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับมีตัว stopper ล็อกสายไว้นะครับเลื่อนซ้ายขวานะครับตั้ง balance แล้วก็ล็อก stopper ไว้นะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ก็มีที่คล้องสายไว้เรียบร้อยนะครับ คล้องยางนะครับเนาะครับ กระบอกนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 นะครับสำหรับผายิงหนูนะครับเนาะ พร้อมส่งครับราคานี้นะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ลาย checker ผมก็จะแกะประมาณนี้นะครับเนาะ คล้ายๆกันนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับ กระโจมมือลักษณะคล้ายกันเลยนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผายิงหนูนะครับทรงยกยิงหรือว่ากำคอนะครับ ทรงคล้ายๆกันนะครับ ครับ ประมาณนี้ ครับก็จะส่งให้ลูกค้าทั้งสองท่านนะครับวันนี้นะครับ ลูกค้าสองท่าน ครับ มีทั้ง ยิงปลาแล้วก็ยิงหนูนะครับเนาะ <coughs> แล้วก็ยิงลูกเหล็กนะครับที่ผมทำนะครับ สำหรับกระบอกต่อไปนะครับกระบอกนี้ยังว่างนะครับเป็นท้ายไม้สักรางประดู่ฝังทองเหลืองนะครับ แล้วก็จะเป็นปีกลายเนี่ยครับลายอินคานะครับสีดำทองนะครับเนาะ สวยๆนะครับตัวนี้ระยะชักอยู่ที่75นะครับเล็งรางนะครับเนาะ ชัก75ทิ้งปลาย40นะครับทิ้งปลายเรียวนะครับเนาะครับ เล็งรางนะครับตัวนี้ ปีกกัดลายนะครับสวยๆนะครับเนาะนี่นะครับปีกลายอินคานะครับกระบอกนี้ยังว่างนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็พร้อมส่งนะครับสำหรับกระบอกนี้ ท้ายไม้สักข้อดีคือว่าน้ำหนักเบานะครับเนาะ ท้ายจะเบาขึ้นมาเยอะนะครับ น้ำหนักเบาขึ้นมาเยอะ ตัวเป็นลักษณะทรงบิดใบบัวนะครับนี่มีแก้มฝั่งหนึ่ง ครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ บิดขึ้นไปนะครับเนาะครับ เจ้ามือนะครับ ตรงคอก็เหมือนกันนะครับเพิ่มสีเข้าไปนะครับ ดูมีความดุดันขึ้นนะครับสำหรับสีตรงลาย checker นะครับ สนใจทักมาได้นะครับราคานี่ 4,000 นะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งครับเล็งรางนะครับประดู่ฝั่งทองเหลืองท้ายไม้สักนะครับ นี่นะครับลักษณะบิดใบบัวก็อยู่ประมาณนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลายสวยนะครับลายไม้สักนะครับ นี่นะครับ ปลายรางก็จะเป็นลักษณะทรง หกเหลี่ยมนะครับตัวนี้เป็นทรงหกเหลี่ยม มันจะมีทั้งทรงหกเหลี่ยมทั้งทรงแปดเหลี่ยมนะครับปลายรางนะครับที่ผมทำ ครับ สนใจก็เบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ0812815459นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ0812815459นะครับช่างมณเฑียรนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube หน้าไม้เชียงรายครับมีผลงานก็จะ มานำเสนอเรื่อยๆนะครับครับ ฝากไว้นะครับสำหรับกระบอกนี้ยังว่างนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้พร้อมส่งนะครับ สองกระบอกนี้ก็ส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับเนาะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ